ท้องกี่เดือนขึ้นไปควรนอนตะแคงซ้าย ถ้านอนตะแคงขวามากจะปวดท้องจริงหรือ มาดูกันว่าในทางการแพทย์ว่ายังไงบ้าง ท้องของคุณแม่เริ่มขยายใหญ่ไปเรื่อยๆ คุณแม่รู้สึกไม่สบายและอึดอัด ท่านอนตะแคงจึงเป็นท่าที่ได้นอนสบายที่สุด ช่วยให้นอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ แต่คนท้องควรจะเลือกนอนตะแคงข้างไหนถึงจะดี นอนตะแคงซ้ายดีกว่าจริงหรือ สำหรับแม่ท้องที่อายุครรภ์ 4 เดือนขึ้นไป ควรนอนตะแคงซ้าย โดยส่วนใหญ่คุณหมอจะแนะนำให้แม่ท้องนอนตะแคงด้านซ้าย เมื่ออายุครรภ์เข้าสู่เดือนที่ 4 เพราะว่าการนอนตะแคงซ้ายจะช่วยให้หัวใจเต้นสะดวก การไหลเวียนของโลหิตในตัวของคุณแม่มีความคล่องตัวมากขึ้น อาหารจากกระเพาะจะถูกบีบลงลำไส้เล็กได้ดี ส่วนแม่ท้องถ้านอนตะแคงขวาจะทำให้การทำงานของระบบหัวใจต้องสูบฉีดเลือดมากขึ้น ส่งผลให้ร่างกายส่งออกซิเจนแก่ลูกในครรภ์ได้อย่างจำกัด สำคัญมาก การนอนตะแคงด้านใดด้านหนึ่งนานๆ ทำให้รู้สึกเจ็บเสียดท้องได้ และคุณแม่ไม่สามารถนอนตะแคงเพียงด้านเดียวได้ตลอดทั้งคืน ฉะนั้นนะคะ การสลับข้างตะแคงมาตะแคงทางด้านขวาบ้าง ก็สามารถทำได้โดยคุณแม่ไม่ต้องกังวล เวลาพลิกตัวก็ค่อยๆใช้มือช่วยประคองท้องให้หมุนตามไปด้วย แค่นี้ก็หลับยาวๆได้แล้วค่ะ ส่วนแม่ที่อายุครรภ์มาก ก็ไม่แนะนำให้นอนหงาย เนื่องจากจะทำให้ปวดหลังมากขึ้น เพราะว่าต้องรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นของท้องมากเกินไป ไม่อยากปวดหลังหนักมากช่วงใกล้คลอด อย่านอนหงายนะคะ 5 ประโยชน์ของการที่แม่ท้องได้นอนตะแคง 1. ช่วยลดอาการปวดหลัง 2. ท่านอนตะแคงส่งผลให้การไหลเวียนของเลือดดีกว่าท่าอื่นๆ 3. ไตทำงานได้ดีกว่าท่าอื่นๆ สามารถขับน้ำปัสสาวะได้มาก 4. แม่ท้องควรมีหมอนไว้พาดขาเพื่อป้องกันอาการชา สำหรับหมอนที่ใช้หนุนควรมีความหนาและไม่เตี้ยเกินไป และเมื่อรับประทานอาหารเสร็จใหม่ๆ ก็ไม่ควรนอนตะแคงซ้ายในทันที เนื่องจากอาหารที่ยังไม่ย่อย อาจคั่งค้างที่กระเพาะได้ 5. สำคัญสุดเลยนะคะก็คือการได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ของคุณแม่ จะส่งผลในเรื่องของพัฒนาการเจริญเติบโตของลูกน้อยในครรภ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แข็งแรงสุขภาพจิตดี มีอารมณ์แจ่มใส แต่ที่สำคัญในช่วงใกล้คลอดที่คุณแม่ท้องแก่มากควรระวังก็คือ การพลิกตัวสลับด้านนอนเป็นพิเศษ แม่ท้องที่นอนดึก นอนน้อย นอนไม่พอ ต้องระวังนะคะ เพราะว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ตลอดอายุครรภ์ 9 เดือน ควรนอนพักผ่อนให้เต็มที่ อย่างน้อยวันละ 8 ชั่วโมง และหากมีเวลาควรงีบระหว่างวัน ท่านอนคนท้องมีความสำคัญต่อทารกในครรภ์คือ ทารกได้รับออกซิเจนจากแม่ หากคุณแม่มีการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนไม่ดี ทารกในครรภ์ก็มีภาวะเสี่ยงต่อการได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอเช่นกันค่ะ ดังนั้นในช่วง 1-3 เดือนแรก อาจง่วงบ่อย ไม่ควรฝืน ควรงีบให้ได้ 10-15 นาที และจะหลับทรมานในช่วงใกล้คลอด เพราะว่ามดลูกขยายกดดันกระบังลม แนะนำให้นอนตะแคงด้านใดด้านหนึ่ง แต่คุณแม่มักเข้าใจผิดว่านอนตะแคงซ้ายดีกว่า เรื่องนอนตะแคงนั้น สูติแพทย์อธิบายว่า ความจริงแล้วนอนตะแคงข้างไหนก็ได้ ตามที่คุณแม่สะดวกค่ะ หากรู้สึกดีหายใจโล่ง จะนอนตะแคงข้างไหนก็ได้ นอนตะแคงขวากดทับเส้นเลือดใหญ่จริงไหม คำตอบก็คือ โอกาสเสี่ยงมากกว่า แต่ตามสรีรวิทยาของเส้นเลือดดังกล่าว ค่อนไปทางด้านขวาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คุณแม่อย่าได้กังวลไปเลยค่ะ สำหรับคลิปหน้าไม่อยากให้คุณแม่พลาดกับเรื่อง 10 ปฏิบัติการทักทายลูกในท้องเพิ่มความฉลาด อยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย